ช่วงนี้ด้านหน้าเวทีพบและสัมผัสกับพระเอกน้องอาร์ท อาลาดิน รับบทบาทเป็นเจ้าบาเพียวครับ
เช็ค ชมบทบาทการแสดงครับเอกหนุ่ม จากทีมงาน คู่ฝันกตัญญูครับน้องอาร์ท อาลาดิน ชมบทบาทการแสดงครับ
ไอ้หนุ่มกำพร้า นามว่าบาเพียว ผู้มีรักเดียว การดา จิตใจ มุ่งมั่น รักกันที่มา ผมปรารถนา ยึดเหนี่ยว สาวอื่นไม่ไกล ไม่ปันใจตากลมรักใครก็ไม่เท่าผม บ้าเพียว ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กลับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้กับ ไอ้สิงห์แห่งพันท้ายนะฮะสิงห์ร้ายแห่งพันท้ายน้องอาร์ท อาลาดินนะครับ ความรักความเมตตานะครับกำลังใจที่มอบให้กับนะครับ
ณภายในสำนักดาบ
ศิลปินนะครับในทีมงานนะครับ
ของทั้งราชครู ทุกวันนี้ชีวิตของไอ้บาเพียวผู้นี้ เกิดมาไร้พ่อแม่ ก็มีเพียงครูเท่านั้น ที่คอยสอนวิชาความรู้ทุกๆอย่างทุกกระบวนท่า คนเราห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนรักกันไม่ได้ ครูมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งให้นามว่าจันทิมา กันทิมานั้น เป็นลูกครูเพียงคนเดียว ครูจึงได้ออกกฎห้ามกินบนเรือนถ่ายบนหลังคา แต่มันก็ไม่เกินใจของไอ้บาเพียวผู้นี้ ที่มีความรักให้กับกันที่มาจนหมดสิ้น คืนชักช้ามากไปกว่านี้ ความในใจต้องระเบิดออกมาแน่ จะไปบอกรักกันที่มา ให้กันที่มาได้ล่วงรู้ความในใจว่าข้าไอ้บาเพียวผู้นี้มีใจที่ขาวสะอาดและรักแต่เธอเพียงผู้เดียว ความรัก พิทักษ์มอบให้เธอ วันคืนตื่นละเมอ มันเพ้อ จึงเฝ้ารำพัน โอ้ใจ ที่มีมา รักนามานมนาน ดวงใจไอ้แจ่มจันทร์ ทุกคืนวัน มันเฝ้า อาวรณ์
ณสำนัก ของท่านราชครูมังสินถูกกฎเหล็กเพียงหนึ่งข้อ ห้ามสิทธิยาสานุสิทธิ์ มีความรักต่อกันครับท่านผู้ชม จากนี้ครับ